นี่ครับ เห็นนกพิราบไหมครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการไล่นกพิราบครับด้วย ส่วนผสมนะครับที่ผมผสมขึ้นมาเองนะครับ ไปรับชมกันนะครับว่าผมจะใช้อะไรนะครับ เพื่อที่จะไล่นกนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำน้ำยาไล่นกพิราบนะครับ เพราะว่า เขามาเกาะที่หลังคานะครับ แล้วก็เข้าไป ใต้นะครับฝ้าของเรานะครับ ก็ทำให้สกปรกนะครับ เพราะว่ามูลของนกพิราบครับ ก็มีเชื้อโรคนะครับ เยอะ อันนี้ผมจึงต้องอทำการผสม น้ำยานะครับ เพื่อที่จะไล่นกพิราบนะครับ ก็ตรงนี้ผมผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ก็คือหนึ่ง ไฮเตอร์นะครับ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ ผงซักฟอกสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะ แล้วก็อีกอย่างก็คือเกลือนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับ ก็ผสมน้ำเปล่าเรา ลิตรครึ่งนะครับ จากนั้นก็ทำการผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็นำไปฉีดพ่นบริเวณที่ มีนกพิราบมาชอบมาเกาะนะครับ หรือถ้า ใครจะ เอาไปบนหลังคาครับ ก็สามารถใส่ถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็ขว้างขึ้นบนหลังคาครับ ถุงแตกก็ น้ำยาเราก็จะ ไหลออกมานะครับ นะครับ ก็เป็นวิธีนะครับที่ ใช้ของนะครับ ภายใน บ้านเรานะครับ มาไล่ครับ เพราะว่าเมื่อผสมกันนะครับกลิ่นเขาจะฉุนนะครับ เมื่อนกมาครับได้กลิ่นเขาก็จะหนีไปนะครับ ก็ เพื่อนๆที่รับชมก็สามารถลองทำตามได้นะครับ ครับเรียบร้อยครับ คนให้เข้ากันให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็นำถุงมาใส่ได้เลย นี่ครับ เมื่อใส่ถุงเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ก็นำไปขว้างใส่หลังคาได้เลยนะครับ หรือถ้าใครมีปืนฉีดน้ำครับ ก็สามารถฉีด ขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่าผมก็จะใช้ขว้างขึ้นไปบนหลังคาครับเดี๋ยวถุงเขาก็จะแตก นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขว้างขึ้นไปนะครับ บริเวณที่มีนกอยู่นะครับ เมื่อขว้างไปแตกแล้ว กลิ่นก็จะติดอยู่นะครับ นกนะครับ ก็จะไม่มาเกาะที่เดิมครับ แล้วก็จะหนีไป